เลยจากการแต่งตัววันนี้น่าว่าจน
มาลักกี้ยังเอาไหมนี่ ตีโชยินอยู่ตรงเนียน จ้องร้อยว่าหลายนี่ ก็แกดังเป้ แล้วแกไม่จอบไปคนจนมาเดินอยู่แถวนี้กัน แกมินจ้ามินจ้องเดี๋ยวแกจ้ามา วะไอ้ยินรถจูเปลี่ยนจุดที่หรอไหมเออ
มันเลยจุดซี่นี่ซี่อาปันผมไม่เปลี่ยนมา
ว้า แค่ได้นะ
แล้วรถเติ้ลอะทำอะไรมามั่งอะ
ไม่จะทำไร มัน เป็นลิงไว้อีดิจุยไว้ไม่ต่อได้
เออลิงก็ก้องเป่งกันก้องก็เปลี่ยนมากี่บาทวะลิงนี่
มันก็ ไม่แปลงต่อได้ช่องสามปันแต่ไอ้ต่างจังแบบ ปันนึงเห็นจังไม่ค่อยอย่างต่าง
ไอ้เหี้ยมาต้านจริงแรงยากนะเราคนยังต่างกันนะ
แบบนั้นแหละ เออ แล้วเนี่ยเนาะไปไหนนี่ นัดเราไว้ไหมมาตีนี่
เออว่ะเออแต่ได้ก้าวมาว่าผมโนรถไม่ให้ไม่รู้เป็นปื้อมั้งนะรถช่วยไม่ไม่รู้นะ
ไอ้ยะกันได้หลาวรถไหม
เออว่ะอย่าเอ็นจริงๆเลยยัด
เหลี่ยมเหลี่ยม
จ่ายได้ว่างี้มา
ไม่ออกมาสักที
อ๋อนัวมาเร็วนูเวอ
อ๋อ
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วตายอยากจริงยัด เร่งตึงมาเลย มาเจ้าเตือนมาเร็วน้องเขา
ลันตรงเลยเนาะ
สวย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 รถเขาสวยสวย
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ใจได้ว่ารถนี้สวยจริง
รถนบช่วยนะ
มันแหละ
โอ้เวฟร้อยสิบช่องปันยีบเอ็ด ลิงก็เปลี่ยนแล้วโตก็ดังแล้ว โลดกระเตียแล้วมาต้านยิงรถเขา
แรงยากคุณอย่างต่างตอนแรกพอจะซื้อให้สามสี่คันแต่ให้คนส่วนสักสองคันเอามาคันเดียว
ต้านมาต้าน
โบเรานี่โจกดีนะ เกิดเป็นคนรวย มีรถเครื่องเก้
มันเลย นี่โบจูก็รู้ว่าบ้านผมมันทำอะไร บ้านผมมันปลูกยางจ้องรายแต่ว่าผมมันไม่ได้ตัดเองไหม ผมจ้างก็ตัดปล่อยได้อะเนี่ยถ้าผมไปตัดเองกันมือมันดันเม็ดบิดรถไม่ร้อย
บ้านเราก็ใจน้อย อย่างส่วนปั๊มอยู่สามลาย ไม่ตัดเองเหมือนกันแหละจ้างก็ตัดเดี๋ยวดำเม็ด เดี๋ยวเพื่อที่จองละครดู indy ก็อีลงมาเทตรงตรงเพื่อเดี๋ยวเขาป่าป้านแถวบ้านเราเพื่อที่เขาเห็นเราเพื่อที่เขา อีป่าไปแสดงนั่งกัน
ไอ้ยามาต้านมาต้านมาต้าน
จูเคยเล่ไหมนบจองละครดู indy
เคยแล่เลยบ้านเรามีเน็ต สู้ก็รู้ พอเรารับสื่อยางสื่อปาล์ม มีทีวีจอแบน
โอ้นู่นนู่นบจูเล่นู่นเด็กไรนู่นมาเที่ยวเดินอยู่แถวนี้เลยตานู่น
เลยวะ โอ้หมูผี รถช่วยจังนะ อ่ะ มันเลยรถโบเปลี่ยนแปลงแปลงทางเป้
เลยจากการแต่งตัววันนี้น่าว่าจน
มาลักกี้ยังเอาไหมนี่
มันแหละส่งพันนี้
ส่วนนะ ปีโบยเอาบุญไว้ ตีจูเดินตีจูยืนอยู่นี่ นี่กำลังตรงนี้นู่นใส่มือตรงนู้น แล้วก็กำลังจูนู้น แล้วก็กว้ามือตรงนี้โรบตรงนี้เนี่ยก้องปากกิ๊กก็ไปเห็น อันตาปากกิ๊กก็รู้ว่ามีคนปันนีมาเตียวเดินอยู่มัน แกอีกจูน รู้จักไหมอะจูปากกิ๊กกัน
อ๋อ ปากิ๊กเขาคือ โจมารู้จักไหมว่าปากิ๊กคือใคร ต้องคนระดับโบปีทางวันตีรู้จักแก ตีโชยินอยู่ตรงเนียน จ้องร้อยว่าหลายนี่ ก็แกทางเป้ แล้วแกไม่จอบไปคนจนมาเดินอยู่แถวนี้กัน แกมินจ้าบมินจ้องเดี๋ยวแกจ้ามเอา
พี่แนะนำนะน้อง น้องมันลบบานไปอาบน้ำแล้วก็นอนดีว่าเดี๋ยวโบเปลี่ยนอีกับรถเที่ยวตามสวนงมปากิ๊ก แล้วก็ไปนำตกโยง แล้วก็ไปโรฮาแล้วก็ไปตำรวจ แล้วก็กลับรถไปไหว้เจ้าเมกวนอิมกันว่านะพวกเรานะ
นะ
ปินปิน
คุณหนูที่ครับ
นั่นคนขับรถปากิ๊กไหมนั่น
คุณหนูทีครับ
ไหนวะ ไหนว่านี่คนขับรถไอ้ปากิ๊กไหมอะครับ
ใช่ครับ ผมเป็นคนขับรถให้ป๋ากิ๊กครับ
เร็ว คุณอูตีนี่ก็คือ
อ๋อ เด็กคนนี้เหรอครับ เด็กคนนี้ก็คือคุณหนูที ลูกของป๋ากิ๊กอะครับ
ฮะลูกปากิ๊ก
ใช่ครับ นี่คือลูกของป๋ากิ๊ก โดยปกติแล้วคุณทีจะไม่ค่อยชอบออกมาเดินตามป่ายาง แต่วันนี้น่าจะอารมณ์ดีก็เลยเดินออกมาเที่ยวตามป่ายางอะครับ คุณหนูทีครับ คุณพ่อให้มาบอกว่า เดี๋ยวที่ดินบริเวณนี้ สองร้อย ไร่ รวมถึงสวนยาง สวนปาล์ม แล้วก็สวนผลไม้ทั้งหมดเนี่ย วันนี้จะทำพินัยกรรมยกให้คุณทีทั้งหมดเลยนะครับ
นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับที่ว่าตีดินตั้งหมดเนียนของคุณอูตี
ใช่ครับ ที่ดินจำนวน สองร้อย ไร่ รวมถึงสวนยาง สวนปาล์ม แล้วก็ผลไม้ทั้งหมดเนี่ย เป็นที่ดินของคุณหนูทีครับ คุณหนูทีครับ เดินมาชมที่ดินของตัวเองเหรอครับ
ครับ
เออคุณหนูทีครับคุณแม่ให้มาตามอะครับ วันนี้คุณหนูทีจะต้องมีนัดกับคุณพ่อคุณแม่ไปดินเนอร์ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้มีฮอส่วนตัวมารอรับแล้วที่ลานอำเภอทุ่งสงคุณหนูทีไปเลยไหมครับ
ไปเลยครับ เออ โมซูนี่ที่ดินนี่พอเรายกกันแล้วแล้ว โมซูขับรถเล่นในตามหมายเลยนะ เราไม่ว่า เราไปก่อนนะ
บ้านผมมันทำอะไร บ้านผมมันยังต้นปั๊มอยู่ตรงไร แต่ว่าผมมัน
ลืมลืมลืมยังไงลืม
ก็ผมตรวจยางเลย
ไหม ไอ้ตัวปั๊มเรื่องของลายกูเลย ช่องร้อยอะไรตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตีแกแกไม่ยอมให้คนจนมายืนแกไม่จ้องแกจามมาเดียว ยิ้มหาแม่มึงเหอะ
ไอ้ยีไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไม่ได้
ได้ ไม่เอามึงเลยเร็วหนึ่งมองนู่นมองไปนู่นมองไปนู่น